ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้ เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้า เฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ วิตามิน บี สอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวัน ดีทุกวัน เฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากธรรมชาติ เฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์ เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าวนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home ในช่วงกลางวันของวันศุกร์นะคะ เป็นช่วงก่อนข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์นั่นเองนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้วันศุกร์ค่ะ เอ่อ เราก็จะมาพูดคุยกันขอความรู้ขอมุมมองจากท่านอาจารย์ดรสมเกียรติ อ่อนวิมล ซึ่งก็จะมีเรื่องราว ในประเทศและต่างประเทศหลากหลายมุมมองทีเดียวนะคะ ที่จะมาแบ่งปันกัน ตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ อาจจะไม่มีความรู้อะไรนักหนา มีความรู้สึก
<laughs> โหถ่อมตัวมากๆค่ะอาจารย์ค่ะ
คือ เวลามันเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทย เราก็จะมองหาอะไรที่ไม่ใช่เมืองไทย อ่า
<laughs> เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะคะ
ไม่ใช่อยากหนี ไม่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 ใช่อยากจะหนีนะ
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เพียงแต่ว่าอยากจะหาคำอธิบายใน เอ่อรูปแบบที่กว้างกว่าอ่า
อ่าค่ะ
เพื่อ ผู้ที่เกี่ยวข้องฟังอยู่ก็รู้ว่าโลกเขาทำอะไรกันในเรื่องเดียวกัน วันนี้ก็เลยจะคุยเรื่องการชุมนุมของนักศึกษามหาวิทยาลัย
ค่ะ
Harvard อันนี้ก็พอพอตีความได้นะว่าเมืองไทยสมมุติถ้ามีการชุมนุมกัน แล้วที่ประเทศอื่นเขาชุมนุมกันเรื่องอะไร แต่บังเอิญเมืองไทยในช่วงว่าจริงเป็นปีๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการชุมนุม
ค่ะ
ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยในแคมปัส
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ที่เราเห็นมีข่าวถูกจับกันอันนี้ไม่ใช่การชุมนุมเป็นการทำกิจกรรมของคนที่ไม่เกี่ยวกับ สังคมนิสิตนักศึกษา นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กๆที่ชูนิ้วตั้ง <laughs> สามนิ้วสี่นิ้วอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะไปขวางขบวนเสด็จอันนี้ไม่ใช่การชุมนุมของนักศึกษานะครับมันก็เป็นเหตุของประชาชนอายุน้อยที่ต้องการแสดงออก
ค่ะ
ผมยังไม่มีบริบทมาอธิบายปล่อยเข้าไป ก็กฎหมายเดี๋ยวจะพิจารณาให้ความเป็นธรรมเองแต่นี่ ผมก็ มานั่งคิดว่าเออแล้วทำไมในมหาลัยเนี่ยจึงไม่มีการรวมกลุ่มกันแล้วก็ วิพากษ์วิจารณ์เขียนบทความตั้งชมรมใหม่เพื่อจะยกป้ายแสดงความคิดเห็นต่อบางเรื่องบางราวในโลกหรือในแม้กระทั่งสังคมไทยนักศึกษาในโลกขณะนี้ ที่มีประเด็นต้องชูป้ายแสดงความคิดเห็นก็คือเรื่องสงครามในตะวันออกใกล้ นะก็คือกาซา
ค่ะ
Israel-Palestine
ค่ะ
เลบานอนอันนี้เขาเรียก The Near Middle East ฝรั่งเขาจะเรียกว่าอะไรที่ใกล้หรือไกลจากเขาทางทิศไหนใช่ไหม
อ่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเอ่อ ก็คือเป็นแบบ เอ่อ Southeast Asia นะ
ค่ะ
แล้วถ้าตะวันออกไกลสุดๆก็จะเป็นจีนญี่ปุ่น Far East คือ far จากฝรั่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
ถ้าถ้าเราไปอยู่เมืองจีนเมืองจีนไม่ได้ far จากใครเมืองจีนคือ Center of the Universe เป็นศูนย์กลางของจักรวาลถูกไหม ถ้าประเทศไทยก็เป็นฮับของทุกอย่างเราไม่ได้อยู่ซ้ายขวาตะวันออกตะวันตกเราเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ความคิดของนักศึกษาในโลกนี้ในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของการสนับสนุนหรือต่อต้านยิว
ค่ะ ค่ะ
พูดอย่างนี้อาจจะไม่เป็นธรรมเป็นเรื่องของการสนับสนุนหรือต่อต้านเหตุการณ์ ในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกกระทำโดย Israel อย่างรุนแรงหลังจากที่พวกปาเลสไตน์กลุ่มที่ชื่อฮามาสในดินแดนกาซากระทำต่อ
ค่ะ
Israel อย่างรุนแรงก็จะเห็นว่า
ค่ะ
มันสองทาง
ปรับตัวกันค่ะ
ปฏิกิริยามันก็จะเกิดขึ้นจากพวกเราทำข่าวหรือว่ารัฐบาลกลไกต่างๆในภาพกว้างของรัฐไม่เป็นไรอันนั้นธรรมดานะบวกลบเห็นด้วยคัดค้านแต่นักศึกษาในอเมริกาเนี่ยก็เงียบหายไปนานจนกระทั่งมาเกิดเรื่องปาเลสไตน์กาซา Israel นี่ใช่ไหมเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม แล้วการชุมนุมประท้วงมันกระจายกระจายไปในที่ต่างๆทั่วโลกไม่มีที่เมืองไทย แคมปัสเมืองไทยก็ไม่มีประเด็นเหล่านี้นะไม่ได้ว่าใครเพียงแต่ว่าตั้งข้อสังเกตว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจนะเพราะมันอยู่ไกลตัวมหาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเริ่มมีการชุมนุมประท้วงและต่อต้าน
ค่ะ
Israel หรือต่อต้านยิวเรียกร้องให้ฆ่าหมู่ยิวก็มีกลุ่มที่สนับสนุนการเรียกร้องให้ genocide หรือฆ่าหมู่ยิวเนี่ยหมายถึงใน Harcvard University นะ ก็เป็นผู้สนับสนุนปาเลสไตน์ ขณะเดียวกันผู้ที่สนับสนุน
ค่ะ
Israel ก็เยอะเลยรวมทั้ง นักธุรกิจนายทุนที่เป็นนักบริจาคให้กับ
อืม ที่
Harvard มันน้ำหนักมากกว่าเพราะว่าคนเชื้อสายยิวในอเมริกาเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยเขารวยใช่ไหมขยันหมั่นเพียรมันยิวนี่จะได้ชื่อว่าเป็นคนขยันขันแข็งร่ำรวยหรือบางคนอาจจะบอกว่าเหมือนนายทุนเงินกู้เพราะฉะนั้นคนมีอิทธิพลมากต่อมหาลัยฮาร์วาร์ดก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษา
ใช่
ยิวหรืออเมริกันเชื้อสายยิวหรือว่านายทุนหรือนักบริจาคเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดการปะทะเกิดปะทะกันขึ้นบรรยากาศเมื่อสองวันที่ผ่านมาผมก็ไปดูหนังสือพิมพ์มหาวิทยาลัยชื่อ Harvard Crimson เนี่ยพบว่ามันอลเวงเหมือนกับยุคหนึ่งของการต่อสู้ในเมืองไทย สิบสี่ ตุลา หก ตุลาในแง่เบาๆนะไม่หนักขนาดนั้นหรอกแต่ในแง่ที่ว่ามันวุ่นไปหมดคือว่าไอ้คนนี้เอาป้ายไปติดไอ้คนนี้เอาเอาสีมาสาดคนนี้โปรอิสราเอลก็เอาป้ายไปเชียร์ไอ้พวกที่คัดค้านอิสราเอลหรือคัดค้านยิวก็เอาไปเติมหนวดหรืออะไรแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
เอ่อต่างฝ่ายต่างมีภาพที่ตัวเองจะไป เอ่อทำลาย mutilate ไปตัดแขนตัดขาวาดภาพใส่เข้าไปใหม่นี่คือเหตุการณ์ที่ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครและไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำภาพแล้วและทำลายภาพเหล่านั้นใน Harvard นะ ที่จริงเมื่อวานเนี้ยนะที่ที่ผมอ่าน
อืม ค่ะ
Harvard Crimson เดี๋ยวนี้ผมอ่านหนังสือพิมพ์ Harvard Crimson ทุกวันเลย ไม่ใช่ว่าผม เชียร์หรือไม่เชียร์ Harvard แต่ผมคิดว่ามันสะท้อนปัญญาชน
ค่ะ
ของมหาลัยที่มีชื่อเสียงว่าเฮ้ยเขาเริ่มคิดอะไรกันประมาณสักสองเดือนก่อนหน้านี้เราจะคิดว่าเออที่นั่นมีการลอกเลียนงานวรรณกรรมอาจารย์คณะอธิการบดีไปขโมย งานคิดงานเขียนคนอื่นมาใส่บทความตัวเองหรือว่าวิทยานิพนธ์ตัวเองอันนั้นเป็นข่าวที่น่าอับอายในวงการวิชาการแต่โอเคไม่เป็นไรนั่นมันเรื่องไม่ใช่การเมืองมันเรื่องจะคุยว่านักศึกษาคิดอะไรถ้าไม่นับเรื่องอาจารย์ก๊อปปี้งานคนอื่น ก็คือนักศึกษาใน Harvard และอีกที่หนึ่งนะครับบราวน์
โอ้
อันนี้บราวน์กับ
ค่ะ
Harvard เนี่ยมันเป็นสองในแปดมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกาที่มีชื่อเสียงอยู่ในกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มเถาไอวี่หรือไอวี่ลีกมหาลัยเก่าๆตึกเก่าๆมีเถาไม้เลื้อยเป็นไอวี่เนี่ยขึ้นไปบ้านเราจะเรียกตีนตุ๊กแกก็ได้นะแต่ตีนตุ๊กแกนี่จะใบเล็กมัน
ค่ะ
ประมาณนั้นอ่ะเขาเลยเรียกกลุ่มเนี้ยกลุ่มพวกคลาสสิกการศึกษาดีขยันเรียนค่าเทอมแพงแล้วคุณภาพดีเนี่ย
ค่ะ
กีฬาไม่ค่อยเก่งอะไรประมาณนั้นแต่ว่าในสุดแล้วขณะนี้ลูกคนรวยในมหาลัยเหล่านี้เริ่มห่วงใยปัญหาปาเลสไตน์และอิสราเอลมันการประท้วงก็เลยแบ่งเป็นสองกลุ่ม มันที่ที่มันน่าเสียใจคือว่ามันไม่สงบในมหาลัยที่มีชื่อเสียงนะ แต่สำหรับผมเนี่ยมองในแง่ที่ว่าเออขณะนี้คนหนุ่มสาวในโลกเขาสนใจอะไรคนอเมริกันสนใจเรื่องอิสราเอลกับปาเลสไตน์ว่าฝ่ายไหนควรจะได้รับความเป็นธรรมเท่าที่ดูน้ำเสียงหรือหางเสียงหรืออารมณ์เนี่ยพวกเชียร์ปาเลสไตน์เยอะกว่า
ค่ะ อืม
คุณศิริบูรณ์นะแม้กระทั่งในกรุงเทลอาวีฟนักศึกษาหรือคนอิสราเอลกลุ่มหนึ่งแม้จะเป็นกลุ่มน้อยก็ยังมีความรู้สึกไม่พอใจรัฐบาลตัวเองที่ทำกับ ชาวปาเลสไตน์ในกาซาหรือแม้กระทั่งผู้ ผู้ที่เรียกว่ากลุ่มฮามาสนะคือกลุ่มที่บริหาร
ค่ะ อืม
กาซาอยู่เนี่ย
โหดเหี้ยม
เขาคิดว่ามันไม่เป็นธรรมที่จะไปทำลายคนพวกนี้มากขนาดนั้น
ค่ะ
รัฐบาลแอฟริกาใต้ อยู่คนละที่เลยนะ ฟ้องศาลโลก
อืม
ว่าขณะนี้อิสราเอลฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ค่ะ
ชาวปาเลสไตน์
ใช่ค่ะ
โอเคนั่นเรื่องผู้ใหญ่แต่เรื่องเด็กนักศึกษาส่วนใหญ่ก็ปริญญาตรีนั้นก็คือห่วงใยปัญหาการเมืองระหว่างประเทศผมก็เลยคิดว่าเอ่อมันก็สามารถปลุกให้มนุษย์เนี่ยห่วงใยไม่ว่าจะห่วงใยทางบวกทางลบแล้วแต่เราจะคิดแต่ห่วงใยความขัดแย้งที่นำไปสู่การฆ่าหรือสงคราม
ค่ะ
ก็ผมก็คิดว่าเออมันมีคลาสมีระดับดีในการ ประท้วงเรื่องนี้แต่มันก็แปลกที่ว่านักศึกษา Harvard ไม่ได้ประท้วงโดนัลด์ทรัมป์ที่ล่วงละเมิดทางเพศโกงภาษีนะแล้วการเลือกตั้งตัวเองคือเรื่องในประเทศตัวเองเนี่ยก็ ก็ยุ่งยุ่งเหยิงอะว่ามัน ไม่สู่กับไม่ใช่กระบวนการประชาธิปไตยข้อสังเกตคร่าวๆจากที่ห่างไกลของผมก็คือว่าเรื่องในประเทศมักจะ ปล่อยไป เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่อยู่นอกแคมปัส
ค่ะ ค่ะ
เรื่องต่างประเทศเออนักศึกษาหัวก้าวหน้าแต่ก็เดาได้นะครับไม่น่าจะผิดมากนักนะหรือไม่ผิดเลยก็คือว่านักศึกษามหาลัยในอเมริกายกตัวอย่าง Harcvard University ที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็นนักศึกษานานาชาติมันไม่ใช่ที่อยู่ของเด็กอเมริกันเท่านั้น
ค่ะ ใช่ใช่
อาจจะกว่าครึ่งมาจากต่างประเทศนะ
ค่ะ
แล้วสมมติว่าอันนี้อาจจะผมไม่เอาตัวเลขมาดูนะแต่สมมติว่าครึ่งหนึ่งเป็นนักศึกษาอเมริกันแต่ในนั้นก็ยังเหมือนนักศึกษาอเมริกันเชื้อสายต่างๆเพราะฉะนั้นมหาลัยอเมริกาเนี่ยเป็น
ค่ะ
international community เป็นที่ รวมของปัญหานานาชาติความคิดเห็นหลากหลายในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศการแสดงออกของนักศึกษาก็ถือว่าสะท้อนความห่วงใยของปัญญาชนที่จะก้าวเข้าไปสู่ในวัยทำงานกลับมาสู่บริบทไทยก็คือว่า เรายังไม่มีไม่ใช่ผมจะยุยงให้เอ้ยเด็กธรรมศาสตร์จุฬาเอาหน่อยนะอะไรปาเลสไตน์ไม่ใช่อะผมเพียงแต่ข้อตั้งข้อสังเกตเพราะว่าเมืองไทยเนี่ย ตั้งข้อสังเกตแบบคร่าวๆไม่ได้วิจัยก็คือว่ายุคที่คึกคักที่สุดจะเป็นยุคที่ไม่มีรัฐธรรมนูญ ประท้วงเรื่องภายในประเทศปฏิรูปการเมืองสิบสี่ตุลาหกตุลานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อหนึ่งหกหนึ่งเก้าใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้นมาพักหนึ่งเนี่ยพวกเรากลุ่มผู้ใหญ่ก็มักจะมองว่านักศึกษาเงียบไปเลยหลังหกตุลา แล้วก็มันก็จะมีเหตุการณ์พฤษภาสามห้าอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นก็นักศึกษากลับมาเรียนหนังสือขยันเรียนพ่อแม่อยากให้ลูกมีอนาคตไม่ใฝ่ใจการเมืองเด็กก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ยุ่งเรื่องการเมืองอยู่หลายปีจนกระทั่งพวกผมตอนนั้นผมก็เป็นสื่อมวลชนอยู่ก็ห่วงใยว่าไม่ใช่ห่วงว่าจะไม่มีอะไรทำนะแต่ห่วงว่าเอ๊ะบ้านเมืองเรามันสงบหรือว่านักศึกษาเขาไม่สนใจสังคมแล้วเขาสนใจอนาคต
อืม
ไม่รู้เราไม่ได้จะไปแก้ปัญหาเขาเราเพียงแต่คิดว่ากิจกรรมของนักศึกษา เล็กใหญ่กว้างไกลบวกลบเนี่ยสะท้อนสังคมในปัจจุบันนะครับ
อืมค่ะอาจารย์
นั้นเมืองไทยตอนนี้เหมือนสงบ แต่มันน่าจะไม่สงบนะ <laughs> คือ
เหมือนเหมือนสงบเพราะว่าคนไม่ได้แสดงท่าทีสนใจว่างั้นเถอะถูกไหมคะอาจารย์
คนหมายถึงกลุ่มปัญญาชนหนุ่มสาวในมหาวิทยาลัยผมพูดแค่นี้ในมหาลัยนะแต่ข้างนอกมหาลัยนี่มันสเปะสปะหมดไม่รู้ใครเป็นใครบางคนก็เรียนหนังสือบางคนก็เป็นเด็กนักเรียนบางคนก็หนีเรียนบางคนก็เรียนไม่จบบางคนก็อ้างว่าเรียนรามบางคนก็เหมือนอย่างน้องที่เขาโดนจับไปขวางขบวนเสด็จพระเทพของผมเนี่ย
อ่าปัญญาชน ค่ะ
เอ่อประวัติคือว่าเรียนสิงคโปร์แล้วก็เรียนไม่จบก็กลับมาเรียนรามแต่ว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลบุคคลหนึ่งคนสองคนมันไม่ใช่เรื่องของการรวมกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นเวทีเขียนเอกสารแล้วก็สัมมนากันแล้วก็ตกลงเราจะประท้วงประเด็นนี้แล้วก็ชูป้ายอยู่ในมหาลัย การกระทำด้วยภูมิปัญญาเป็นกลุ่มแล้วถกเถียงกันก่อนแสดงความเห็นนะมันไม่มีอันเนี้ยแสดงว่าปัญญาชนของเราเนี่ย น่าจะสุขุมหรือเฝ้าระวังหรือไม่ก็ไม่สนใจต้องไปดูเพียงแต่ว่าผมก็อ่านปัญหาสังคมนักศึกษามาได้เท่านี้นะแต่ก็พอใจที่
ค่ะ ค่ะอาจารย์
Harvard มีเรื่องแบบนี้ครับ
ค่ะอาจารย์โง่ขอบพระคุณมากๆฉายมุมมองนี่เอ่อหวังว่ารายการในวันนี้น้องๆนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ไม่ว่าจะเป็นนิสิตหรือว่านักศึกษาก็ตามลองฟังดูว่าผู้ใหญ่ที่ผ่านอะไรมามากเนี่ยที่หลายๆคนอาจจะเอ่อที่น้องๆรุ่นใหม่ๆหลายๆคนอาจจะดูแคลนในเรื่องของวิธีคิดอะไรต่างๆเนี่ยท่านยังสะท้อนให้เห็น
คือคุณ Siriboon ก่อนก่อนไปคือผมจะแถมท้ายนิดหนึ่งเพื่อให้เปิดลูกๆหลานๆฟังอยู่คือว่า
ค่ะ
ถ้ามีการชุมนุมประท้วงใน กลุ่มนักศึกษาในมหาวิทยาลัยหรือในพื้นที่มหาลัยเนี่ยสำหรับผมสะท้อนปัญญาเพราะเขาจะถกเถียงกันอยู่หลายวัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ประชุมสัมมนาเขียนเอกสารโวยวายกันอยู่แล้วได้ตกผลึกจึงมีการลงนามแล้ว จัดกลุ่มประท้วงมีการจัดการคือมาจากภูมิปัญญาก่อน
อืม ค่ะ ต้องมีภูมิปัญญาบวกกระบวนการนะอาจารย์กระบวนการที่ได้ข้อมูล
ใช่แล้วภูมิปัญญาเหล่านี้ เราคนโตผู้ใหญ่อะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคนละประเด็น
อ่าถูกต้องใช่ใช่
แต่หนุ่มสาวเขาต้องใช้ปัญญาก่อนที่จะลงความเห็นว่าจะเห็นด้วย
ค่ะ
ครับ
อ่ะเตือนสติกันน้องๆเผื่อฟังอยู่นะคะจะลองไปคิดใคร่ครวญกันดูแล้วก็ลองหารือกันดูว่าจริงๆมันมีประเด็นอะไรในสังคมไทยหรือแม้แต่สังคมโลกที่เราในฐานะที่มีความรู้ควรจะขับเคลื่อนกันบ้างวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์ดรสมเกียรติ
ครับ
อ่อนวิมลและรายการ News from Home ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำและท่านผู้ฟังกันไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์